สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ตอนนี้เรามาขับเรือเล่นนะคะ ขับเรือเล่นที่มัลเมอ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร กำลังปั่นเอากับสามีนะคะ
Hey.
เรากำลังจะลอดใต้สะพานแล้วค่ะ ที่นี่เขาคิดราคานะคะ สองร้อยสวีดิชโครนต่อหนึ่งชั่วโมงค่ะ ปั่นไปค่ะ เรื่อยๆ ชมวิว ใช้เท้าปั่นเอานะคะ นี่ค่ะ ถีบแบบถีบเอา กินลมชมวิวนั่งตากแดด อากาศดี <laughs> อืม อากาศดีค่ะวันนี้ ไม่หนาวไม่ร้อนมีแดดค่ะ อีกเอ่อ min เอ่อ means get how many months is gonna stay hot weather?
Uh, two more months, maybe.
ประมาณ อาจจะเดือนหนึ่งหรือสองเดือนค่ะ
Ah, I will say one month.
โอเค มากสุดสองเดือนนะคะ
Yeah, this you can also take.
คนลงพายคายักค่ะ เพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศริมคลองมัลเมอค่ะ โอ้ย หมุนกลับไปได้ไหมเนี่ย อยากให้เพื่อนๆเห็นข้างหน้าจังเลย นี่นะคะ คน คนเขาปั่นกันเต็มเลยค่ะ คู่รักเอ่ย ครอบครัวเอ่ย สามีสุดหล่อ <laughs> ที่เมืองมัลเมอนะคะ One hour two hundred Swedish krona.
How long we uh
See you soon. Bye bye.
bye
Bye bye.
bye bye.